จ้า พ่อแม่พี่น้อง เพีย บักหุ่งดำเนินป้า หน่วยนี้หน่วยใหญ่ สวยงามแล้ว อันที่เป็น นี่ มีอีกหน่วยหนึ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พี้ เพิ่นแตกยอดแตกนั่นออก อันมีหน่วยแรกนั่น เพิ่นร่วงไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง อันหน่วยนี้บ่งาม พ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี้บ่งาม จ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยแรกน่ะ จ้ะ อยู่บ่อนนี้ เหี่ยแล้ว พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ อยู่บ่อนนี้ พ่อแม่พี่น้อง เหี่ยแล้ว ป้าสิแม่นอันไปตัด ตัดอันถืกฮาก สับถืกฮากเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยใจน้อยน้อยใจค่ะ หลุดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ บักหุ่งดำเนินป้ากำลังเป็นหน่วยหลายหน่วย สิได้กินแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่วยนี้งาม หน่วยนี้ก็งามพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ บักหุ่งดำเนินเนาะพ่อแม่พี่น้อง